สวัสดีครับผมรีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นมีดทำครัวนะครับ เป็น เหล็กบาเลอร์สตินนะครับ ใบมีดขัดผิวซาตินนะครับ ไล่เบอร์พันนะครับ ขัดด้วยมือนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงนะครับ พยูงสองสี ตัวนี้เป็นกระพี้ไม้นะครับ ตัวนี้เป็น แก่นนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกนะครับ ครับผมใบยาวสิบนิ้วนะครับผม ใบกว้างนะครับ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สันหนาสามมิลนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ หั่นผักหั่นหมูได้หมดนะครับ ครับผมเล่มนี้นะครับผมราคานะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ